จังหวะก้าวจากไชยชนกชิดชอบสัญญาณชัด ครูใหญ่ ภูมิใจไทย การนัดพบกันระหว่างพรรคเพื่อไทยโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนายประเสริฐจันทรวงทองกับพรรคภูมิใจไทยโดยนายอนุทินชาญวีรกุลนายศักดิ์สยามชิดชอบสำคัญยิ่งในทางการเมือง ไม่เพียงเพราะเป็นก้าวแรกอันจะเป็นจุดเริ่มของรัฐบาลประชาธิปไตยภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยเท่านั้น หากที่แหลมคมเป็นอย่างมากยังเป็นการพบภายหลังจากพรรคภูมิใจไทยยืนยันอย่างหนักแน่นและจริงจังว่า จะไม่รวมกับพรรคเพื่อไทยหากยังมีพรรคก้าวไกลที่มีแนวทางแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง อยู่ด้วย คำประกาศของพรรคภูมิใจไทยจึงมิได้เป็นบรรทัดฐานแต่กับพรรคก้าวไกลเท่านั้นหากที่สำคัญเป็นอย่างมาก ยังเป็นการกำหนดบรรทัดฐานให้กับพรรคเพื่อไทยอย่างทรงความหมายยิ่ง เนื่องจากคำประกาศนี้มิได้เป็นของพรรคภูมิใจไทยเพียงพรรคเดียวตรงกันข้ามยังเป็นคำประกาศของพรรคพลังประชารัฐพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคชาติไทยพัฒนาซึ่งเป็นพันธมิตรของพรรคภูมิใจไทยในรัฐบาล ก่อนอีกด้วย ยิ่งกว่านั้นน้ำหนักแห่งคำประกาศของพรรคภูมิใจไทยยังสอดรับกับคำประกาศจากภายในของ สองร้อยห้าสิบ สว นี่คือโจทย์นี่คือการบ้านที่พรรคเพื่อไทยจะต้องประสบ มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆภายในคำประกาศนัดหมายระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยอันสะท้อนการให้ความสำคัญต่อกันและกันอย่างเป็นพิเศษ ในเบื้องต้นพรรคเพื่อไทยประกาศจะเดินทางไปพบและเจรจายังพรรคภูมิใจไทยอันเท่ากับเป็นการส่งเทียบเชิญ ต่อมาพรรคภูมิใจไทยแถลงโดยนายอนุทินชาญวีรกุลในฐานะหัวหน้าพรรคว่าไม่จำเป็นที่พรรคเพื่อไทยจะต้องเดินทางมาพรรคภูมิใจไทยจะเป็นฝ่ายเดินทางไปหาเพื่อแสดงน้ำใจไมตรี ทั้งนี้ได้เป็นการไปหาเพียงแต่นายอนุทินชาญวีรกุลซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคหากแต่ยังมีนายศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพรรครวมถึงนายไชยชนกชิดชอบสสของพรรค การไปของนายศักดิ์สยามชิดชอบทรงความหมายอยู่แล้ว การไปของนายไชยชนกชิดชอบ ยิ่งสำคัญยิ่งในทางการเมือง การมองพรรคภูมิใจไทยจะมองเพียงนายอนุทินชาญวีรกุลไม่ได้จำเป็นต้องมองทะลุนายอนุทินชาญวีรกุลไปยังนายเนวินชิดชอบในฐานะอันเป็นครูใหญ่ของพรรคภูมิใจไทย จังหวะก้าวของนายเนวินชิดชอบ จึงมีความหมาย การดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคของนายศักดิ์สยามชิดชอบจึงเป็นรูปธรรมหนึ่งการมอบหมายให้นายไชยชนกชิดชอบอยู่ร่วมในคณะเจรจาจึงเป็นรูปธรรมอันสำคัญ หากไม่มีความมั่นใจในความสำเร็จระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยคงไม่มีสัญญาณนี้จากนายเนวิน ชิดชอบ